สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์ที่บอกว่าจะทิ้งให้ใสนะคะ ก็ใส่แล้วนะคะ แต่ที่จริงมันก็ใส่ตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะคะ แต่ว่าลืมถ่ายคลิปนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สไลม์นี่นะสีใสก็แบบแอบเล่นไปนิดๆนะนะไม่ว่ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใสมากๆนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงใสแบบน้ำๆนะคะ นี่นะ เสียงจิ้มก็ฟินมากเลยนะคะ วันนี้ย้ายสถานที่มานะคะ มาบนห้องนะคะ ก็มืดๆนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือกว่าจะทิ้งให้มันใสได้นี่ยากมากเลยนะคะ ใครที่จะแบบซื้อสูตรไปนะคะ ต้องมีความพยายามนิดนึง ก็รอนานมากนะคะ เดี๋ยวจะคิดดูก่อนนะคะว่าจะขายสูตรหรือเปล่านะ เพราะว่าเนี่ยลองทำแล้วมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะ มันไม่ค่อยใสเท่าไหร่โอเคนะคะ ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ